กระแสและแรงศรัทธาแห่งความคาดหวังที่จะเสียเพียงแค่ชัยชนะของแฟนกีฬาจึงกลายเป็นพายุที่พัดถาโถมให้นักกีฬา หลังจากที่นักตบสาวไทยเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่ ไม่มีเงาของเจ็ดเซียนคอยประคองน้องแต่ปล่อยให้เด็กๆ ได้เฉิดฉายโชว์ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่จนพากันสร้างประวัติศาสตร์ทะยานเข้าสู่รอบสุดท้ายวอลเลย์บอลระดับโลกโค่นทีมยักษ์ใหญ่อย่าง สาวมังกร พร้อมได้เซตจากทีมระดับโลกอย่างอเมริกา วอลเลย์บอลทีมหญิงไทยไม่ต่างกับว่าวที่ติดลมบนยิ่งเล่นฟอร์มยิ่งดีจนมาถึงปี 2023 ฟอร์มของสาวไทยเริ่มไม่เป็นที่ถูกใจของเหล่าแฟนลูกยางตั้งแต่ซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาแม้ไทยจะคว้าแชมป์มาครองได้แต่ก็มีเสียงที่เข้ามาบั่นทอนกำลังใจของนักกีฬาไม่น้อย หนักสุดเห็นจะเป็นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก 2023 แม้เสียงบ่นในโซเชียลจะไม่มีเสียงแต่ทุกตัวหนังสือที่ถูกพิมพ์ลงไปผ่านสายตาของนักกีฬา เพียว อัชราพรคงยศถึงกระบอหลั่งน้ำตาวอนขอแฟนๆกีฬาชาวไทยอย่างเพิ่งหมดศรัทธาในตัวพวกเธออยากให้ทุกคนเดินเคียงข้างไปด้วยกันไม่ใช่ไปยืนรอพวกเธออยู่ที่เส้นชัยดูความสำเร็จแต่นักกีฬาทุกคนอยากมีแฟนๆกีฬาเดินทางข้างเป็นกำลังใจให้แก่กัน ความกดดันที่ถูกบ่มทับมาเรื่อยๆจนมาถึงศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 และ 2 มหาอำนาจกีฬาของเอเชียอย่างแชมป์เก่า 5 สมัยญี่ปุ่น และแชมป์เอเชีย 15 สมัยอย่างจีนไม่ส่งชุดใหญ่แต่ส่งชุดเล็กมาเล่นเพราะติดกับภารกิจแข่งขันโอลิมปิก 2024 ที่โปแลนด์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 24 กันยายน 66 แต่การพบกับวอลเลย์บอลหญิงญี่ปุ่นในรอบรองชนะเลิศต่อให้เป็นชุดผสมญี่ปุ่นยังมีจุดเด่นเรื่องเกมรับที่เหนียวกว่าวอลเลย์บอลหญิงไทยจะเอาชนะมาได้ต้องดวลกันยาวถึง 5 เซต ชัยชนะจากญี่ปุ่น 3-2 เซตปูทางนักตบสาว